กลุ่มวาฬนะครับ หรือกลุ่มที่มีการถือ Bitcoin เนี่ย นะครับในสัดส่วนที่เยอะนะครับ ก็เข้าซื้อ Bitcoin จำนวน 90,000 ดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อย อันนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่า Bitcoin จะอยู่ในช่วงขาขึ้นหรือขาลง เดี๋ยวเราต้องไปติดตามชมหลังคลิปนี้กันนะครับครับวันนี้มาติดตามชมในคอนเทนต์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับ วันนี้เราได้จั่วหัวนะครับว่าการซื้อนะครับ Bitcoin ของวาฬเนี่ยจำนวน 90,000 Bitcoin เนี่ย เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า วาฬนะครับหรือว่า Bitcoin เนี่ยจะมีราคาเพิ่มขึ้นในอนาคตหรือเปล่านะครับ Bitcoin จะสามารถทะลุ 50,000 ดอลลาร์ได้หรือไม่จากพฤติกรรมของวาฬตอนนี้นะครับ ในข้อมูลของ Sentiment นะครับเขาก็ได้เผยนะครับในช่วง 90 วันนะครับจำนวนกระเป๋า Bitcoin ที่มีจำนวน Bitcoin ประมาณ 100 ถึง 10,000 Bitcoin นะครับมีการถือครอง Bitcoin เพิ่มขึ้นประมาณ 90,000 Bitcoin นะครับในกระเป๋าเงินของพวกเขา ซึ่งเทียบเท่าประมาณ 3,700 ดอลลาร์นะครับล้านดอลลาร์ประมาณนี้นะครับโดยรวม asset เหล่านี้ถือครอง นะครับสูงสุดในรอบ 7 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับประมาณ 9.11 ล้าน ซึ่งเป็นจำนวนเกือบครึ่งหนึ่งของอุปทาน Bitcoin ทั้งหมดนะครับ ฉะนั้น เมื่อเราดูภาพรวมนะครับว่ามีการซื้อถึง 90,000 Btc หรือ 90,000 Bitcoin นะครับ ฉะนั้น จำนวนกระเป๋านะครับของคนที่ถือ Bitcoin ตั้งแต่ 100 ถึง 1,000 Bitcoin ก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้เป็นรายงานจาก YouTube นะครับว่าเจ้าของกระเป๋าเงินที่มีการถือครอง Bitcoin จำนวน 100 ถึง 1,000 Bitcoin นะครับก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในวันที่ 8 นะครับข้อมูลเนี่ยเป็นชาร์ตจาก Sentiment นะครับก็ได้แสดงเห็นการซื้อเหล่านี้เกิดขึ้นมาเกือบ 1 เดือนแล้วนะครับในตอนนี้ทีม Sentiment นะครับชี้เห็นว่าเหล่าเจ้ามือได้ซื้อ Bitcoin จากราคาย่อตัวด้วยความมั่นใจของเขา คือราคาเนี่ยมันต่ำที่สุดนะครับที่ 31,000 นะครับ ตอนนั้นอะ Sentiment น่าจะนะครับรายงานนะครับว่าเจ้ามือนะครับน่าจะซื้อตอนนั้นนะครับ หรืออยู่ในช่วง 35,000 37,000 ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นความมั่นใจเลยนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับว่าราคา Bitcoin เนี่ยจะอัพขึ้นในอนาคตเนี่ยได้อย่างแน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่า Bitcoin ตอนนี้นะครับขึ้นมาถึง 41,000 และปรับตัวย่อลงที่ 99,500 นะครับ แต่การย่อครั้งนี้นะครับ เป็นการย่อแค่ช่วงฐานสั้นๆนะครับ เพื่อจะทำการซื้อเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่ง ในอนาคตนะครับ ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนน่าจะมีการประชุมของธนาคารกลางอีกนะครับ น่าจะมีการซื้ออย่างรุนแรงและมีการปรับย่ออีกเหมือนกันนะครับ และก่อนที่จะมีข่าวดีนะครับว่า Bitcoin นะครับ น่าจะ มี แนวโน้มนะครับ ที่จะมากขึ้นในอนาคตครับสำหรับเรื่องนี้นะครับก็มีอีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจคือ Miner Bitcoin Outflow Index นะครับลดลง อันนี้เป็น บทวิเคราะห์นะครับจาก Glassnode แสดงให้เห็นว่าเมื่อเร็วๆนี้นักขุดได้ถือครอง Bitcoin ที่ขุดไว้นะครับเป็นของตัวเองโดยไม่ขายออก พอสรุปได้เลยนะครับว่าการไม่ขายออกของ พวกนักขุดเหล่านี้นะครับเขาต้องการเหรียญไว้เก็งกำไรดังนั้น ถ้าจะทำเหรียญไว้เก็งกำไรนะครับแสดงว่าราคาเนี่ยต้องมีแนวโน้มที่ดีมากๆในอนาคตนะครับ ฉะนั้น จากชาร์ตนะครับเขาเผยระบุว่านะครับ การขาย Bitcoin เนี่ยของเรานักขุดได้แตะ ระดับต่ำที่สุดในรอบ 5 เดือน ซึ่งขณะนี้มูลค่าประมาณ 1,700 ล้านดอลลาร์ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ส่วนค่า Miner Outflow Multiple Index นะครับ ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ที่ 7 วันนะครับ ก็ล่วงระดับต่ำสุดในรอบ 8 เดือน เช่นกัน แตะระดับที่ 0.885 นะครับ ก็เป็นแนวโน้มที่ลดลงแสดงว่าราคา Bitcoin นะครับ น่าจะมีการขึ้น สูงมากในอนาคต และเป็นไปได้ว่าจะถึง 50,000 ดอลลาร์ภายในเดือนหน้านะครับ เห็นถึงการซื้อตรงนี้นะครับ และการที่นักขุดรู้แล้วนะครับว่าในตลาดเนี่ยมีวาฬเข้ามาเก็บนะครับ และเขามั่นใจว่าราคา Bitcoin เนี่ยมันจะขึ้นอย่างแน่นอน ฉะนั้นขอบคุณข้อมูลจาก YouToday และสยามบล็อกเชนนะครับที่ให้ข้อมูลอย่างตรงนี้นะครับ แล้วก็จากการสรุปนะครับ ทั้งภาพรวมทั้งหมดนะครับ ว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับ1นะครับคือเรื่องของข่าวสารต่างๆนะครับ เกี่ยวกับวาฬเราต้องติดตามนะครับ เพราะเป็นเรื่องหลักเลยนะครับ ที่อาจจะทำให้ราคา Bitcoin เนี่ย มันไปไกลได้ในอนาคตนะครับนั้นเรื่องของวาฬนะครับ หรือการซื้อนะครับ หรือว่าการถือครองกระเป๋าของวาฬเนี่ยนะครับ เราก็จะรู้สัดส่วนละตั้งแต่100 Bitcoin จนถึง1,000 Bitcoin ก็ถือว่าเป็นโคตรอภิมหาเศรษฐีแล้วนะครับ ก็ได้ซื้อ Bitcoin เอาไว้นะครับ เพื่อจะทำให้ราคานะครับ มันเพิ่มขึ้นอย่างในอนาคตนะครับนั้นกลุ่มพวกนี้นะครับ ก็ ต้องมีความเคลื่อนไหวว่าช่วงนี้วาฬขายหรือวาฬซื้อ ถ้าวาฬซื้อนะครับ แปลว่าเขาจะเก็งกำไรในอนาคต ส่วนวาฬขายนะครับ เขาจะ ต้องการเทขายเพื่อทำให้เขาได้กำไรในตลาดมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญและ ความถี่นะครับในการซื้อนะครับในนี้เขากำหนดไว้90 วัน 90 วันเนี่ยหมายความว่าการซื้อนะครับก็อยู่ในช่วงระยะ3เดือน และ3เดือนนี้มีการซื้ออย่างดุเดือดมากแสดงว่า ราคานะครับเป็นที่วาฬนะครับหรือว่าราคาที่วาฬพอใจนะครับที่จะซื้อนะครับนั้น วาฬก็จะพยายามเก็บ เรทนะครับหรือจำนวนเหรียญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับคือการขุดครับ การขุดนะครับนักขุดจะเทขายหรือว่าจะ เก็บเหรียญเอาไว้นะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับของวาฬ ความสอดคล้องของวาฬถ้าเกิดวาฬซื้อนะครับ วาฬต้องการซื้อเป็นจำนวนมากนะครับนักขุดก็พยายามที่จะเก็บเหรียญ Bitcoin เอาไว้นะครับ และถ้าเกิดวาฬ ทุบราคาตลาดนะครับหรือขายเนี่ย นักขุดก็จะเทขายอย่างรวดเร็วอันนี้ซึ่งขึ้นอยู่แต่แล้วแต่สถานการณ์นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยนักขุดก็ อมเงินอม Bitcoin ไว้ไม่ไหวเหมือนกันก็ต้องขายออกไปนะครับเพื่อรักษาสภาพคล่องบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรข้อมูลนี้มีประโยชน์กับท่านหรือไม่ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีได้ก่อนใคร เราฝากท่านผู้ชม นะครับไว้4ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่ม Line กลุ่มคือ ของเราก็ชื่อ Cryptocurrency Community นะครับก็ในก็จะมีความรู้เกี่ยวกับ Bitcoin นะครับมี หรือว่าเงินสกุล Cryptocurrency อย่างอื่นนะครับคริปโตนะครับแล้วก็มี ให้ความรู้การซื้อขายนะครับ ในการซื้อรายวันนะครับเข้าตอนไหนออกตอนไหนนะครับแล้วก็มีข่าวสารจากหลายสำนักก็สามารถเข้าไปฟังได้สำหรับวันนี้นะครับก็เราจะทิ้งลิงก์ไว้ตามช่องทางต่างๆถ้าไม่เจอนะครับก็สามารถทักเรามาได้ช่องทางใดช่องทางหนึ่งสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ